และที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือแท็บเล็ต HONOR Pad X แปด เอ ครับผมอีกหนึ่งแท็บเล็ต budget ที่ผมได้ review นะครับผมซึ่งมันอยู่กับผมมานานถึง สาม เดือนแล้วเพิ่งจะได้ review จริงๆ และผมก็ใช้งานมันอย่างหนักหน่วงมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งแท็บเล็ตที่ผมว่าน่าจะคุ้มค่าสำหรับใครหลายๆคนที่จะเอาไปใช้ ใครอยากได้ที่มันจอใหญ่กว่า Redmi Pad ในคราวที่แล้วที่ผม review ไปนะครับ ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้ครับในสาย budget นะครับผมราคาไม่แพงเพิ่มจาก Redmi Pad ขึ้นมาอีกแค่ หนึ่งพัน บาท จะมีอะไรบ้างและน่าสนใจสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมมา review ให้ดูเลยครับ หวังว่าจะประกอบการตัดสินใจให้ทุกคนได้นะครับผม ผมเควิน คุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ เรามาเริ่มจากการ unbox กันก่อนเลยนะครับ หน้ากล่องจะเขียนว่า HONOR Pad X แปด เอ ครับผม ด้านล่างก็มีเขียน Honor เหมือนกันนะครับ ตัวกล่องนี้ก็ทำมาสีสวยเลย ด้านหลังก็จะมีบอกรายละเอียดอะไรเล็กน้อยครับผม ก็จะมี Google Kids Space นะครับผม มี Hi-Res นะครับ Hi-Res Audio ก็มีเขียนบอกมานะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยนะครับผม ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องวางมาแบบนี้เลยนะครับ ห่ออาถุงขุ่นๆมา ผมได้มาเครื่องมาเป็นสีเทานะครับผม ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับหนึ่งอันนะ แล้วก็ต่อมาครับก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับผม นี่เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับมาให้หนึ่งเส้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะ ตัวเครื่องนะครับผมก็จะหน้าตายิ่งใหญ่อลังการครับผม มีกล้องเนี่ยเขาจะเอาไว้ด้านบนนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับนี่ครับ สีออกเทาเมทัลลิกนะครับผมอ่าเขาเรียก Space Gray นะ แล้วก็มีกล้องมาให้หนึ่งตัวนะครับผมจะทำหน้าตาเหมือนมีมาให้สองตัวนะ มาดูกันต่อครับด้านล่างนะครับผมก็จะไม่มีรูอะไรเลยครับมาแบบเรียบเนียนเลยนะครับผมสี Space Gray นี่สวยจริงๆครับส่วนด้านบนนะครับผมก็จะมีช่องเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมปิดเปิดนะครับไมโครโฟนแล้วก็ในส่วนของช่องใส่ เอส ดี card หรือใส่ซิมนะใครซื้อรุ่น แอล ที อี นะครับผมด้านข้างนะครับก็จะมีลำโพงนะครับผมทั้งหมดสี่ตัวสองด้านแล้วก็รูชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C และด้วยนะครับผมก็ชาร์จได้หาสายชาร์จไม่ยากและสบายๆเลยนะครับ ส่วนตัวกล้องนะครับผมกล้องด้านหลังก็จะเป็น ห้า ล้านเมกะพิกเซลครับผม เอฟ เอ็น โอ สองจุดสอง เอ เอฟ นะครับผมเป็นกล้องตัวเดียวนะแล้วก็มีใส่ว่า เอ ไอ Camera ด้วยนะครับส่วนด้านหน้านะครับเป็น ห้า ล้านเมกะพิกเซลเหมือนกันครับเป็น เอฟ เอ็น โอ สองจุดสอง เอฟ เอฟ ครับผมก็พอใช้งานได้นะครับผมสำหรับกล้องทั้งสองตัวด้านหน้าและก็ด้านหลังครับผมมาเรามาเปิดดูหน้าจอกันอีกสักหน่อยครับแล้วไปดูสเปค review ว่าผ่านมาสามเดือนแล้วเนี่ยใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ มาในส่วนของสเปคกันก่อนเลยนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ขนาด 11 นิ้วครับเป็น High Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมมาด้วยระบบ Comfort Honor Full View Display นะครับผมก็จะสบายตาอะไรมากขึ้นนั่นเองครับผมตัว จอนะครับผมก็จะรองรับ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีครับผมแล้วก็มาในขนาด Resolution ที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย ครับ ส่วนหน่วยความจำนะครับหรือ RAM เนี่ยอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ครับ แล้วก็ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับผม รองรับบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วมาในระบบปฏิบัติการ Magic โอ เอส แปดจุดศูนย์ หรือ Android สิบสี่ แล้วนั่นเองครับ กล้องหน้าและกล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ผมไม่ได้ชัดอะไรมากครับ พอใช้งานได้นะอันนี้ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ และแน่นอนสีมีให้เลือกสีเดียวก็คือ Space Gray นะครับผมจุดเด่นของตัวนี้ก็คงจะเป็นขนาดหน้าจอนะครับผมน้ำหนักที่เบานะครับที่เขาเคลมไว้ว่าอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้ากรัมนั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของสเปคที่เราสามารถหาอ่านได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าหลังจากผ่านไป สาม เดือนแล้ว review เป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของสเปคนะครับก็อธิบายไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสเปคภายในกระดาษนั่นเองต่อไปเดี๋ยวผมจะมา review นะครับว่าแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยอ่ามันมีความสามารถอะไรบ้างแล้วใช้งานแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างรวมถึงนะครับข้อจำกัดของมันมันมีอะไรอยู่บ้างนั่นเองครับตัวนี้ฟังในสเปคมันดูดีมากๆเลยนะครับผมแต่เอามาใช้งานจริงมันยังมีข้อเอ๊ะๆอยู่บ้างนั่นเองครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปทุกคนไปดูเลยนะครับทีละส่วนทีละส่วนเลยนะเริ่มจากอย่างแรกครับมีสีเดียว <laughs> มันมีสีเดียวคือสีนี้เลยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากได้หลายสีก็อาจจะต้องซื้อเคสนะอย่างผมเนี่ยก็ใช้เคสสีดำครับก็ใส่ไว้ก็เรื่อง ถ้า ใส่เคสแล้วนะ อืม อืม ใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ สีดำอ่ะขอใส่เคสไว้ตลอดแล้วกันนะครับผมตลอดการ review หลังจากนี้นะเพราะทุกคนเห็นหน้าตาตัวเครื่องไปแล้วเรียบร้อยนะรักเครื่องครับ <laughs> ไม่อยากให้เป็นรอย ตัวแท็บเล็ต Honor Pad X แปด เอ ตัวนี้นะครับมาให้หน้าจอมาที่ 11 นิ้วใช่ไหมครับผมซึ่งใหญ่มากส่วนตัวถ้าไปเทียบกับ Redmi ไงมันก็จะรู้สึกว่าใหญ่มากซึ่งจริงๆมันมีใหญ่กว่านี้ผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันหนักครับตอนที่ใหญ่ครับมันเริ่มหนักเราใช้มือเดียวถึงแม้ว่าในสเปคครับเขาจะขิงไว้ว่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมครับไม่ถึงครึ่งกิโลเลยแต่ถือมือเดียวมันหนักผมพยายามทั้งดูหนังทั้งอะไรแล้วนะมันก็ยังมีความเมื่อยครับเราต้องหาท่าหาที่ตั้งครับยังไงแท็บเล็ตจอ 11 นิ้วก็ต้องใช้สองมือนะครับผมผมยังรู้สึกว่าความบางเฉียบมันบางจริงครับแต่น้ำหนักมันยังพอมี สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นในความรู้สึกของผมนะครับผมถือนานๆก็อาจจะมีเมื่อยอยู่ครับผมเนี่ยอืมเพราะว่าเราต้องใส่เคสครับมันเกินห้าร้อยกรัมแน่นอนนะใครจะไม่กล้าใส่เคสก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังไปนะครับอันนี้ในส่วนของจอ 11 นิ้วครับต่อไปครับตัวจอนะครับเขาจะให้มาเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ใช่ไหมครับอ่าตั้งแต่ผมใช้มานะผมรู้สึกมันเป็น ที เอฟ ที ที่ดีไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น ที เอฟ ที แบบ เทียบตรงๆเลยคือ เอส หก Lite นะของ Samsung นะครับผมอันนี้เราเทียบให้ดูเลยอันนั้นผมรู้สึกว่าจอเขาจะมืดๆกว่าอ่าแต่ถ้าเทียบอันนี้ผมรู้สึกจอมันสว่างกว่าทั้งๆที่ให้มาแค่สี่ร้อยนิดนะเออแต่แสงสว่างนะครับพอเราปรับเนี่ยสว่างมาก นี่อันนี้คือปรับสุด ถ้าเวลา review เราก็จะลดลงมาหน่อย เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นหน้าจอได้ แสงผมออกไปข้างนอกนะครับ ไปอ่านหนังสือ เอาไปดูหนังอยู่ข้างนอกนะครับ เวลารออ่ารอแฟนกลับจากที่ทำงานอะไรแบบนี้ครับ ผมก็จะนั่งดูหนังดูอะไรรอใช่ไหมรอรับกลับ มันก็สู้แดดสู้แสงได้นะครับ นั่งดูได้ตามสบายเลยเออก็ไม่มีปัญหาเลยเรื่องหน้าจอนะครับผมส่วน refresh rate นะครับผมที่อ่าเก้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ลื่นไหลดีนะ ลื่นไหลแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เออ ถ้าคุณใช้ หกสิบเฮิร์ตซ์แบบมินิที่ผมมี แล้วมาใช้ตัวนี้ก็ยังรู้สึกอะมันมันเลื่อนเร็วกว่า เออ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เรื่อง เก้าสิบเฮิร์ตซ์คล้ายๆกับในฝั่งของ Redmi Pad อ่ะจะพูดถึง Redmi Pad บ่อยหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่อ่าราคา budget ต่างกันแค่ หนึ่งพัน บาทอ่ะมันก็เลยอาจอาจจะต้องแบบพูดถึงนิดนึงนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมสิ่งที่ผมเอ๊ะเออแต่ผมว่ามันก็ฟังดูไม่ได้เป็นข้อไม่ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือ Full เอช ดี ครับอ่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้เนี่ยมันล็อกไว้แค่นี้จริงๆนะครับ ถ้าจำได้ตอนผม review Redmi Pad ไปเนี่ยมันจะสามารถอัดขึ้นไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ แต่มันมีปัญหาคอขวดเกิดขึ้นครับ ก็คือมันจะกระตุกในส่วนของ Redmi Pad ตัวนี้คุณดูอะไรคุณก็ไม่กระตุก ผมบอกเลย ดูอะไรใน YouTube ก็ไม่กระตุก เพราะเขาล็อกไว้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่สามารถเปิดมากกว่านั้นได้ ไม่ว่าจะดูคลิปอะไรก็แล้วแต่ใน YouTube นะ โฟร์ เค ทู เค เปิดไม่ได้ เขาล็อกไปเลยครับ มันมันก็แบบอยากลองมันแรงกว่านี้มันได้ไหม แต่คือเขาล็อกมาแค่นี้เลยครับ เราไม่สามารถเปิดได้มากกว่านั้นนะครับอ่ะส่วนตัวไม่เป็นไร ก็แต่ว่ามัน 11 นิ้ว พอมันเป็น Full เอช ดี มันก็เห็นนิดนึงอ่ะ พอเราดูใกล้ๆอ่ะเนาะ เวลาเราดูแบบเนี้ย มันจะมีความรู้สึกนิดนึงครับ ใกล้ๆว่า เฮ้ย มันไม่ชัดว่ะ <laughs> ทั้งๆที่มันชัดกว่านี้ได้ใช่ไหม เออ แต่ว่าเขาล็อกมาให้เลย ผมส่วนตัวผมมองว่าเขาน่าจะล็อกไว้เพราะสเปคมันมาแค่นี้ ใช้ให้แม่งสุดแค่นี้เลยอ่าฮะ มันก็เลยไม่มีปัญหาครับ เวลาเราใช้ไปในการดู YouTube นะ ผมก็ happy ดีนะครับผมว่ามันก็ชัดดีนะเออความดำอาจจะไม่ได้ดำมากนะ เพราะไม่ใช่จอ โอ แอล อี ดี นะครับ มันยังมีความเทาๆนิดนึง เออ แต่เกือบจะดำสนิทแล้วนะ อีกนิดนึง มันมี มันมี มันมีนิดนึงครับ ถ้าเทียบกับขอบดำตรงนี้นะ ก็จะเห็นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนพูดถึงนะครับ ก็คือขอบดำเนี่ย ขอบดำตรงนี้ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกมันหนามากนะของจริง แต่เวลาไปดูใน review ต่างๆ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยขอบดำมันหนาจัง ทั้งทั้งที่ของจริงไม่ได้ไม่ได้หนาขนาดนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็สบายใจได้นะครับผม ต่อไปครับเรามาพูดในส่วนของแบตเตอรี่ครับ โคตรอึด บอกเลยแบตโคตรเยอะ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ในสเปคเขาก็โม้ไว้แหละว่าฟังเพลงดูหนังอ่าแปดสิบห้าชั่วโมง ฟังเพลงนะถ้าเล่นวิดีโอ สิบสี่ ชั่วโมงอ่ามันไม่ถึง มันไม่ถึง แต่มันก็นานขนาดนั้นแหละครับ ดูหนังสัก แปดเก้า ชั่วโมงได้ เออ แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งครับผมที่ผมแบบเสียดายมากๆเลย ไม่งั้นแท็บเล็ตตัวนี้โคตร perfect เลยนะ มันช้าๆครับ มันช้าๆมาก ช้าๆแบบช้าๆ ตัวนี้นะครับ เวลาชาร์จพอร์ตมันอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ซึ่งมันฟังดูเยอะนะ ยี่สิบสอง วัตต์ แต่มันไม่เยอะพอที่จะชาร์จแบตเตอรี่ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองครับ ก็เลยแบบถ้าเขาใส่พอร์ตมาสัก สี่สิบห้า ก็ยังโอเคนะ สี่สิบห้า มันเท่า Samsung ไง เอส ยี่สิบสี่ นะ อันนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าเร็วมากหรอกนะ แต่แบบแบตอื่นมันเร็วโคตรๆไง ตัวนี้ด้วยความว่าแบตมันเยอะ มันก็เลยมันใช้ชาร์จนานขึ้น แต่ผมอ่ะใช้งานเป็น Wi-Fi ใช่ไหมครับ ก็อยู่บ้านตลอด เวลาเสียบชาร์จผมเสียบตอนนอน พอเราเสียบตอนนอนทิ้งไว้นะครับ ตื่นเช้ามาก็เต็มแล้ว อ่ะเราก็มาเลยแบบตัดปัญหาเรื่องนั้นได้ เพราะมันสามารถอยู่กับเราได้ทั้งวันเลยนะในส่วนของแบตเตอรี่ แต่มันติดอย่างเดียวคือถ้าฉุกเฉินต้องชาร์จจริงๆ ไอเนี่ยชาร์จช้า อันนี้รู้ไว้ก่อนนะครับผมอ่ามันก็ไม่เชิงข้อเสียมากหรอก ถ้ารับได้ว่าตอนกลางคืนเสียบชาร์จทิ้งไว้เต็มใช้งานได้ทั้งวัน ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับในส่วนของแบตเตอรี่นะ มาต่อไปครับผมในส่วนของลำโพงครับผมที่เขาบอกว่าเออเป็น High Res Audio นะครับผมแม้เป็น Wireless High Res นะครับผมลำโพงสี่ตัว ส่วนตัวนะครับลองฟังดูแล้วผมรู้สึกว่ามันมีเบสที่น้อยไปหน่อย อ่ะอันนี้คงจะ test ให้ทุกคนไม่ได้นะครับผมไม่ใช่อะไร เพราะทุกคนใช้โทรศัพท์ไม่เหมือนกันมาดู review ใช่ไหมแล้วก็ใช้หูฟังไม่เหมือนกัน ผมว่ามันน่าจะตอบยาก แต่ในความรู้สึกผมที่ใช้มานะครับผมผมไม่ค่อยชอบลำโพงตัวนี้สักเท่าไหร่ ก็ใช้งานได้ใช้งานได้เลยเสียงดังมากไม่ต้องกลัวลำโพงแตกนะครับ เหมือนเขามีระบบป้องกันนะครับที่ดีนะเออชิปตัวนี้หรือว่าระบบปฏิบัติการไอ้ Magic โอ เอส ของเขาอ่ะมีความแบบว่าดูแลแท็บเล็ตตัวนี้ให้เราเป็นอย่างดีครับให้มันไม่ช้าให้มันไม่หน่วง ให้มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดในส่วนนี้มันก็มาช่วยดูแลในส่วนของลำโพงสี่ตัวตัวนี้ด้วยครับ เสียงมันดังกระหึ่มจริงครับโอ้เสียงแบบเปิดหนังดูครับคลีน แต่ผมรู้สึกเสียงมันกลางเกินไป มันกลางจนแบบเวลาฟังเพลงที่มันแบบเฮ้ยอยากฟังเพลงมันๆบ้างตึบๆหน่อย มันไม่ตึบมันไม่ตึบอันนี้บอกไว้ก่อน หรืออาจจะต้องแบบเบลอลำโพงไปเรื่อยๆเหรอเอออันนี้มันก็ต้องลองดูไปอนาคตนะแต่ผมใช้มาสามเดือนแล้วมันก็เหมือนเดิม ก็เลยแบบบอกทุกคนดีกว่าว่า มันลำโพงมันมันเป็นแฟลตหน่อยนะครับผมมันก็มีบ้างนิดหน่อยแต่เสียงดีนะครับในส่วนของกลุ่มของแท็บเล็ตเสียงดังแน่นอน คุณไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเสียงมันจะไม่ดังนะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนิดนึงไม่แน่ใจว่าทุกคนจะ ได้ยินเสียงเหมือนผมไหมอ่ะยกตัวอย่างเอลวิสนะครับผมผมจะเปิด Heartbreak Hotel นะแป๊บหนึ่งนะ
Find a new place to dwell.
อันนี้เปิดดังสุด
Well, it's down at the end of Lonely Street, that heartbreak hotel where I'll
อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปตอนที่มันเป็นร็อกกว่านี้หน่อย
Well, if your baby leaves you, you gotta take.
มันต้องแบบตึ้งดึ้งหน่อยมันก็แบบไม่ บอกไม่ถูก มันมีความรู้สึกว่าแบบผมว่ามันมันกระแทกเบสได้มากกว่าถ้ามันตึ๊บกว่านี้นะโอ้โห perfect ลำโพง บอกเลย มันยังมีความแฟลตกลางๆหน่อยแต่ถือว่าใช้ได้ครับ ในส่วนของลำโพงนะ ถ้าใครอยากได้ลำโพงดัง อันนี้ดังจริง ดังแบบดังหูแตกได้ เอาหูไปทาบนี้แตกได้ ความบาง เจ็ดจุดสองห้า นะครับ ใส่เคสก็อาจจะเพิ่มอีกสักมิลหนึ่งนะครับ กลายเป็น แปด นะ เออ อันเนี้ย อันนี้ก็บางจริง อันนี้ยอมรับ ยอมรับในราคานี้คุณได้แท็บเล็ตบาง บางมากเลยนะ เออ โอเค โอเค อันนี้ อันนี้ถือว่าโอเคครับ อ่ะ ต่อไปครับ เรามาในส่วนของระบบปฏิบัติการกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็น Magic โอ เอส แปด แล้ว ซึ่งก็ลื่นปลื้ดว่าเป็น โอ เอส ที่ลื่น แล้วก็ชิปที่เขาใส่ก็เป็น หก นาโนเมตรนะ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็น อ่า Snap ตัวท็อปอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ฮิตในกลุ่มแท็บเล็ตราคา budget แบบนี้นะครับผมก็ จี พี ยู ก็เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ Octa Core ผมว่าสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าแท็บเล็ตตัวนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็คืออย่างแรกเลยมาในส่วนของ gaming กัน gaming นะครับผมต้องบอกเลยว่าเกมไม่สามารถปรับอะไรได้มากมายเลยครับผมเขาแทบจะล็อกทุกอย่างของเกมเราเลยนะ ผม test มาไม่ว่าจะกี่เกมตั้งแต่ Golden Spatula นะครับ Arena Breakout นะครับ Age of Empire Mobile นะโยกังนะโกโกมัฟฟินผมเล่นหลายเกมมาก ก็ลอง test ลองเล่นนะครับผม อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ย ความละเอียดหรือว่าความชัดของเกมอะครับผมมันจะสามารถปรับได้แค่ต่ำสุด หรืออย่างมากก็แค่กลางๆ ไม่สามารถปรับสูงแบบสูงมากไม่ได้เลยนะครับ เขาล็อกแบบล็อก ล็อกแบบล็อกหมดเลย บอกได้บอกได้ระดับหนึ่งเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ไม่ได้ทำมาให้ให้คนเล่นเกมสักเท่าไหร่เลยครับ บอกตามตรงว่ามันเล่นเกมได้ไหม Redmi Pad ผมว่าเล่นดีกว่า เอ้าแต่ตอนผม review ครับ ทุกคนน่าจะเห็นว่า Redmi Pad มันก็เล่นได้ มันก็มีกระตุกบ้าง แต่ว่ามันก็พยายามดัน ดันไปเท่าที่มันที่เกมมันจะรองรับใช่ไหมครับ แต่อันนี้เขาล็อกไปเลย ก็คือถ้าไปเล่นมันลื่น มันลื่นครับ แต่คุณไม่ได้ภาพสวยแน่ๆนะ อ่า ถ้าคุณกะว่าแค่เล่น เล่นได้ครับ เล่นได้แทบจะทุกเกมที่มีใน store ตอนนี้ แต่ว่าอันไหนที่เวอร์ๆมากๆอันนั้นก็ก็ก็ละไว้นะครับ ผมว่ามันคือ budget budget แท็บเล็ตนะครับผมเพื่อการศึกษาอ่าเพื่อใช้งานต่างๆ ดูหนัง Entertainment the best แน่นอนครับอ่ะอย่างถัดไปครับที่มาดูก็คือ Multi Window ครับ ก็คือสามารถเปิด Multi Window ได้มากจริงๆนะครับผมก็คือสามารถเปิดได้ สอง จอพร้อมกันอ่าอันนี้มาก สอง นะ แต่เราสามารถพับเก็บไว้ด้านข้างได้ครับ เออ อันนี้ผมชอบมันทำให้เราสามารถเปิดได้สับหน้าจอไปสับหน้าจอมา อาจจะไม่ได้เร็วนะครับ อาจจะไม่ได้เร็วนะครับผมเพราะว่ามัน ซี พี ยู มันไม่ได้แรงพอที่จะแบบไม่สามารถทำงานหนักๆได้อ่าเพราะว่าเวลาผมลองเปิดนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองเปิดให้ดูด้วยอ่าเวลาผมเปิดนะครับ พอกดสลับหน้าจอจะมีกระตุกบ้างครับแบบรอโหลดรอโหลดอ่าแต่ว่าสามารถเลื่อน Windows ไปไหนมาไหนได้ครับ สามารถเปิด สอง หน้าจอพร้อมกันได้ เลื่อนสไลด์นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะว่าใครชอบใช้ Multi Window ตัวนี้เขาก็ทำมาให้นะครับผม จริงๆก็สามารถทำได้ถึงขนาดสาม Window เลยนะครับ ก็คือแบ่ง สอง จอ แล้วก็เปิดเครื่องคิดเลขอีกสักอัน อันเนี้ยทำได้นะครับ แล้วก็นะครับใครเป็นสาวก Honor เนี่ยคุณก็จะสามารถใช้มือถือนะครับมาเชื่อมต่อนะครับผมเป็น Ecosystem ของเขาได้ อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะ ใครที่เพิ่งซื้อมือถือตัวใหม่ออกไปนะครับของ Honor เนี่ยก็น่าจะได้แถมแท็บเล็ตด้วยนะบางบางที่นะครับผมเออบอกก่อนก็จะแถมเป็นตัวนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ไม่ขี้เหร่เลยนะเออต่อมานะครับในส่วนของโซเชียลมีเดียนะครับเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าผมชอบมากเลยนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถเปิดได้เต็มจอนะ เออแทบจะทุกแอปเลยครับไม่มีปัญหาเรื่องว่ามันไม่เต็มจอนะแม้กระทั่งแอปช้อปปิ้งนะครับผมคุณก็สามารถเปิดเพื่อที่จะช้อปปิ้งแบบเต็มจอได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะที่ผมชอบนะครับผมว่าในส่วนของ Android เนี่ยมันสามารถเปิดแอปต่างๆแบบช้อปปิ้งต่างๆหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆสามารถเปิดได้แบบเต็มจอนั่นเองนะ ไอ จี ผมไม่ได้เล่นนะก็เลยไม่ได้ test ให้เพื่อนๆดูนะว่าเต็มจอไหมขอโทษด้วยนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนแต่แอปหลักๆอย่าง Facebook นะครับผม TikTok อ่า Shopping Lazada Lazada Shopee นะครับผมสามารถเปิดได้เต็มจอไม่มีปัญหานะอย่างการ์ตูน Bilibili ครับผมก็สามารถเปิดได้เต็มจอนะตอนผมใช้ Redmi Pad อ่ะมันยังมีปัญหาช่วงแรกครับที่มันพับจอลงมาเป็นจอเล็กเอออันนี้ก็แปลกดี แต่ตอนนี้เต็มจอกันหมดแล้วก็ไม่มีปัญหาครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เราจะไปดูกันก็คือกล้องกล้องหนึ่งตัวตรงนี้ครับที่ทำหน้าตาเหมือนมีสองกล้องนะครับซึ่งจริงๆมันมีตัวเดียวนะและถ้าคุณไปดูสเปคใน เว็บไซต์เขานะครับเขาจะไม่พูดถึงกล้องเลย เพราะว่ากล้องเขาธรรมดามากธรรมดาธรรมดาเหมือนใส่มาให้แถม เออแต่ถามว่าคุณจะไป video conference อะไรอย่างเงี้ยแบบคุยทำงานได้นะใช้ได้ครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับผมไปลองทดสอบทั้งตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนนะครับผม Honor เขาก็จะมีอ่าเป็นแกลเลอรี่ของเขานะครับเราก็สามารถเข้ามาดูรูปถ่ายต่างๆที่เราถ่ายไว้จากตัวแท็บเล็ตตัวนี้ได้เลยนะครับหรือจะโอนถ่ายจากมือถือเข้ามาในนี้เลยก็ได้ครับผมจากที่ผมทดสอบนะครับในช่วงเวลากลางวันนะครับผมช่วงเย็นๆแบบยังมีแดดแรงๆอยู่ก็ใช้ถ่ายรูปก็คืออยู่ในระดับที่แบบถ่ายได้อ่าเรียกว่าถ่ายได้นะครับจะมีทั้งแบบเปิด เอ ไอ กับไม่เปิด เอ ไอ ผมแนะนำให้เปิดนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เปิดปุ๊บรูปจะแบบ เหมือนกล้องสมัยก่อน ที่มันจะมี noise เยอะๆใช่ไหมทั้งๆที่มีแดดนะเออมันจะไม่ชัดครับมันจะดูเป็นกล้องที่เหมือนจมน้ำมาแล้วมาถ่ายรูป <laughs> แต่พอเปิดเป็น เอ ไอ ครับก็จะสวยขึ้นแต่มันก็ไม่สามารถเก็บรายละเอียดอะไรได้มากมายครับยกตัวอย่างรูปดอกไม้ที่ผมถ่ายไปนะครับผม ผมพยายามซูมมันจะซูมได้สองระดับนะครับระดับหนึ่งกับระดับสอง ระดับหนึ่ง อ่ะมองไม่เห็นตัวดอกเลยครับก็คือดอกไม้เป็นสีขาวโพลนไปเลยพอซูมเข้าไปครับก็เริ่มเห็นนะครับแต่กลายเป็นว่าจะเห็นเม็ดพิกเซลเต็มไปหมดเลยอันนี้ในส่วนของตอนกลางวันที่เราถ่ายรูปนะครับผมทั้งกล้องหลังทั้งกล้องหน้านะครับผมส่วนในโหมด Portrait นะครับผมอ่ามีภาพถ่ายบุคคลด้วยนะก็เกลี่ยหน้าที่แบบให้ไม่ไม่ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นครับแค่แบบพอใช้ได้นะครับผมอันนี้คือดูรูปเทียบไปพร้อมกันเลย <laughs> ก็คือพอใช้ได้นะครับ แต่ไม่ได้มีเบลอหลังอะไรนะครับผม แล้วก็ตัวกล้องนะครับไม่ได้มีแบบ auto focus นะครับ จะเป็นแค่ auto แสง ก็คือจะมีปรับแสงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้นิดหน่อยนั่นเองครับผม ในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับผมก็ ถ้าถ่ายถือนิ่งๆ มันนิ่งครับ แต่ถ้าขยับปุ๊บมีวุ้นมาเลย เออ ในส่วนของวิดีโอนะ ผมแค่ว่าถ่ายฉุกเฉินได้ครับ แต่เอาไปใช้งานจริงๆจังๆ ไม่น่าจะเหมาะครับผม นะผมก็ลองไปถ่ายน้องหมาผมใกล้ๆนะครับผมก็ใช้ได้แสงมันเยอะดี มันก็เลยแบบพอจะเก็บรายละเอียดได้บ้างครับพอเก็บความทรงจำอะไรได้นะน่ารักน่ารักครับผมส่วนในกล้องหน้านะครับผมก็จะแคบหน่อยยืดเกือบสุดมือแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อย่างที่เห็นครับเราก็จะเห็นว่ามันก็เก็บหน้าเก็บอะไรได้นะก็คือพอที่จะวิดีโอคอลคุยกับคนอื่นได้ไม่แย่ไม่แย่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะแย่กว่านี้นะครับในส่วนของกล้องหน้านะกล้องหน้าถือว่าเขาทำมาโอเคนะครับผมถึงแม้ว่าจะฟิลเตอร์จะน้อยไปหน่อยแต่มี เอ ไอ ใส่เข้ามาครับทำให้ภาพมันชัดขึ้นก็ดูโอเคนะครับผมไม่แย่เลยไม่แย่เลยแล้วก็มีให้ปรับนะครับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับเปิด หนึ่งพันแปดสิบ ไปเลยครับ memory มันเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แบบนี้เพื่อเหลือๆใช้ถ่ายไปเลยครับผม ในส่วนของกล้องหลังนะครับผมพอเอามาถ่ายหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะมีวุ้นบ้างเวลาขยับ แต่ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ใช้งานได้ทั่วไปทั่วไปทั่วไปเดี๋ยวก็ให้ดูรูปกันซะหน่อยนะครับผมรูปที่ถ่ายนะถ่ายหน้าแบบนิ่งๆทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมโอเคครับมาในส่วนของตอนกลางคืนครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าพินาศ <laughs> ตอนกลางคืนนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ไหวจริงๆครับผมไม่สามารถถ่ายรูปให้ออกมาสวยได้เลยครับ ก็คือขนาดผมมีไฟให้หนึ่งดวงนะแต่ผมถ่ายตอนกลางคืนก็ไม่ไหวครับมันมันมันได้แค่เก็บรูปแต่ไม่ไม่สวยเลยนะครับผมต้องบอกตามตรงว่า ก็มีไว้ใช้ได้ครับส่วนวิดีโอไม่ต้องพูดถึงนะครับได้แค่ถ่ายหน้านี้มืดมืดไปเลยนะครับผมแต่มันดูนิ่งๆกับตอนกลางวันหรือว่าผมถือนิ่งน่าจะเพราะผมถือนิ่งด้วยครับผมเออแล้วก็กล้องหลังนะครับผมผมลองถ่ายมอเตอร์ไซค์ผมดู noise เพียบถ่ายตอนกลางคืนนะถ้าแสงไม่พอ noise noise มาเต็ม อันนี้คือตอนกลางคืนแค่พอถ่ายฉุกเฉินนะแต่ถ้าถ่ายรูปนะครับเปิด เอ ไอ ก็ยังพอเก็บรายละเอียดน้อยแทบไม่มีเลยก็ถือว่าใช้ได้ครับในส่วนของกล้องหลังนะในการถ่ายรูปส่วนวิดีโอไม่ว่าจะหน้าจะหลังนะครับพอกันในตอนกลางคืนนะครับผมถ้ารูปกล้องหน้าตอนกลางคืนผมว่ายิ่งหนักเลยแทบจะเก็บรายละเอียดไม่ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกล้องทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมจะมา review ให้ดูในวันนี้นะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของตัวแท็บเล็ต Honor Pad X แปด เอ นะครับผมส่วนตัวนะส่วนตัวเลยผมอะ happy กับการที่อยู่กับมันมากนะครับผมได้จอที่ใหญ่ขึ้นครับถึงแม้ว่าจะยังปลื้มจอเล็กๆอยู่ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะหาจอเล็กๆมาลอง review อีกนะครับผมก็หวังว่าจะมีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องปล่อยเครื่องนี้ก่อนแล้วก็หามาใหม่เราไม่มีสปอนนะเรา review ตามจริงนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะทำให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับว่าจะซื้อ Honor Pad X แปด เอ ตัวนี้ดีไหมนั่นเองครับผมส่วนตัวสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งแท็บเล็ต budget อีกแล้วที่ผมแนะนำว่า น่าซื้อถ้าคุณมีงบอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับตัว แอล ที อี นะครับผม จริงๆ พูดตรงๆก็คือเราใช้โค้ดลดได้อีก ก็เต็มที่ได้ลดอีกสัก หนึ่งพัน ก็จะเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งแพงกว่า Redmi Pad แค่ หนึ่งพัน บาท ซึ่งไอ้ หนึ่งพัน เนี้ยมันต่างกันเยอะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโดยรวมของ โอ เอส มันลื่น ผมไม่รู้สึก ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกรำคาญเหมือนตอนเล่น Redmi Pad ที่มันมีบางครั้งที่มันแบบที่ผมพูดไปในreview ว่ามันมีกระตุก เออ มันมีช่วงที่แบบกระตุก ช่วงที่ต้องรอบ้างที่เปิดแอปไม่ทัน แต่เนี้ยถ้าคุณใช้อยู่ตลอด ไม่มีปัญหาเลยครับ มีบางวันผมหยุดใช้ไปห้าวัน แล้วผมหยิบกลับเข้ามาใหม่ มันก็ยังแบบ มันก็มาโหลดให้เราเหมือนเหมือนใหม่อ่ะ ผมว่าเขาออกแบบ โอ เอส มาได้ดีมากๆนะ ปลื้ม อันนี้เยี่ยม อันนี้ผมบอกเลยเยี่ยม อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือมันชาร์จช้า อันนี้ก็ต้องเก็บไว้พิจารณาดูนะครับผมว่ามันชาร์จช้าโอเคไหมครับผม ส่วนใครนะครับผมที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือผมผิดพลาดตรงไหนไปก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลย ผมจะเอานำมาปรับปรุงใหม่นะครับผม เพื่อที่ว่าครั้งถัดไปนะ ในเวลาได้review แท็บเล็ตหรือreview มือถือ ผมก็จะนำมาปรับปรุงนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นreviewจากผมที่ใช้งานเองนะครับ ผมซื้อเองใช้เองนั่นแหละครับผม ยังไงก็ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดชมคลิปหรือไลฟ์ถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมคิดว่าVodUnPackต้องลากันไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือไลฟ์ได้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย